เอ้ยเลนหายากนะรุ่นนี้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับสัปเหร่อครับ
เห็น เห็นเห็นเห็นแต่รถ
อืม
นั่นนะเออเท่นะ
นี่ เลดครับใครสนใจ
เออ
อ่า อันนี้คือต้นแบบนะป๋าเนาะ
เนี่ยเนี่ย
ยังยังไม่ได้เอาจริงครับ แต่ว่าถ้าถ้าเราจะสั่งก็
นี่ เลดหมดครับ body
เลดหมดเลดหมดครับ
อ่าได้ครับเอา body เลดทั้งคันเลย
เลดหมดครับเหลือแต่สังกะสี
ใช้ได้ครับใช้ได้อ่าเป็นสังกะสีนะครับเลดสามศูนย์สี่
สวย เลดสามศูนย์สี่แท้ครับ
นี่ นี่นี่นี่ก็เลดหมดอันนี้อันนี้เดี๋ยวเอาแลกเกอร์พุททับเลย
อืมอ่ะ
มันรักษาความเก่า เดี๋ยวมันไม่เห็นความเก่ามัน
มันเงา มันเงา
<laughs>
พ่นสีเลดเอาก็ได้ ตูดรถใหญ่ครับ ตูดรถใหญ่
เออเอาจุดนี้
คันนี้เกี่ยวปีละประมาณห้าพันไร่ครับ
ครับได้ได้ได้สามพันสามพัน
<laughs> สามพันกว่าเนาะ
พันนี่ต่อหางด้วยนะต่อฟางลงกลางด้วยนะ
อ๋ อ
ให้ลงกลางเวลาอัดฟางอัดง่าย ปุ๊บลงกลางเป๊ะเลยประมาณด้วยกุดๆแต่นี่
อืม
ลงแม่ตรงขอบมุมพอดีเลยของมัน ไม่ได้ต้องต่อ
ลงบนบนตอมันพอดีเนาะ
ลงมาต่อเวลาอัดฟางอัดง่าย นี่เห็นไหม ลูกโอเลอร์เขาเนี่ย นี่
นี่ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมไซส์เดิมนี่ นี่ตั้งนี่นี่เอ็มมาดูทางนี้ตั้งมอง นี่ตั้ง เออตั้งล้อตาม เนี่ยมาทั้งยวงเลย
อืม เหมือนรถใหญ่เลยเนาะง่ายเลยแบบนี้
เออเออมารถใหญ่ เอ้ย
แบบแบบเดิมมันเล็กๆเท่านี้นี่นี่
แต่มันอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ข้างนอกนี่
นั่นแหละ แล้วดินมันเข้าไปในขันยากด้วยเวลานั้น
อืมอืมนี่นี่ คือเนี่ย วิ่งยาวขนาดนี้บังคับเนี่ยดิ้นไม่ได้หรอกไปไหนไม่ได้หรอก
คัน คันนี้มันเป็นรถต้นแบบครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูตัวจริงอยู่ข้างหน้าเนาะ
ดูตัวจริงนะนะเริ่มผลิตขายแล้ว
อ่า
ผลิตขายแล้ว
งบประมาณเท่าไหร่นะป๋า
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้า เอาแต่รถมาเนาะ
แปดหมื่นห้าเอาแต่รถมานี่วางเลยนี่เอากระซีเอากระซี
แต่ว่า
เอากระซีเก่าเอากระซีบนไว้เนี่ยกระซีมันสองชั้นอยู่แล้วมาเทิร์นบนอันนี้ก็เสร็จแล้วจบ
ถ้าเอาไปติดตั้งเองก็ลดหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเจ็ดหมื่นห้าเอาไปใส่เองเลย
อ๋อ
เดี๋ยวจัดให้
อุปกรณ์ของ ของเราเองทุกอย่างเนาะ
อืม
เอาแต่รถมายัง
นี่ตั้งง่ายนี่นี่ลื่นเออเออเออนะตัวตั้ง
ขันเหมือนรถใหญ่ นี่ครับเป็นเกลียว
โอ้นั่นมา
อ่า ถ้าเดิมๆมันมันเป็นเกลียวเล็กเนาะ เวลานั้นขันยาก
เดี๋ยวเล็กมันอยู่ด้านข้าง
ทรายเข้าไปอุดก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยไปแล้วไปดอก
นี่ครับ ตัวนี้สามศูนย์สี่แท้ ตัวนี้สามศูนย์เท
<laughs> แน่นอนเด้อแต่รถเก่าๆเนี่ย เหลือตัวนี้ เหลือนิ่งหน่อย
อืม
โอ้ เดี๋ยวจัดให้ นี่ไปก็เท่เดี๋ยวติ๊กเกอร์มาใส่
จอย
ทีมผู้เท่าซิ่งเออร้านเสิร์ชการช่าง
อ่า อันนี้มันทำเดิมๆทุกอย่างครับ เพราะว่า
ดูเด้อดูเด้อเนี่ยดูเด้อดูเด้อดูเด้อนี่นี่ไม่มีเด้อเนี่ยสามเส้นเนี่ย เอ
อ๋อ แปลง
อมีแต่สองเส้นนะครับอันนี้สามเส้น
อยาก อยากได้สามเส้นก็ได้
เออสามเส้นทำได้เนี่ยนี่ ใส่ตัวนี้ประคองเลยอันนี้
อืม
อันนั้นก็กดข้างบนเหมือนเดิมมัน ว่ากำลังดีกว่าเก่า
ทุกอย่างทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับไม่ได้ดัดแปลงอะไรมาก
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม อย่าไปดัดแปลงยุ่งช่างขี้เกียจ เฮ้ยช่างไม่ช่างเขียนช่างขี้เกียจเอาแบบ
เดี๋ยวช่างไหวปวดหัว
เออปวดหัวปวดหัวเอาแบบเดิมๆก็พอแล้วแค่ยกอ่ะอันนี้มาวางก็พอแล้ว
อืม
นะ
ทำง่ายๆครับทำง่ายถ้าจะเอาไปทำเองก็ได้เนาะ
เออเอาไปวางเองเลย
ถ้าเป็นช่างหน่อยก็ได้
นี่เจียเจียเจียนี่ออก เจียออกแล้วก็ ยกอันนี้ขึ้นแล้วก็ดึงถอยหลังไป
ถ้าอุปกรณ์ครบก็สามารถทำได้
ได้
แล้วพาพาไปดูคันเสร็จแล้วเนาะนุ่นอยู่ตรงนู้นข้างหน้า
ครับ นี่รออันนี้พร้อมใช้งาน
ยังไม่ได้เอาไปส่งเขาบอก
ว่าเขาเอาไว้นี่แหละเหลือแต่งนู่นนี่นั่นไปเอาไปเอาไปก็ไปเกี่ยวเลย
อ๋อ อันนี้ ร้อยห้ารอคิวครับรอคิวเข้า เข้าตัดเนาะ แต่ซุนแกสั่งมาเอาแบบเดิมบ่ยกได้เหมือนเดิมบ่
กระสุนยังไม่เอาเอานี่ทำให้สารคาม
อ๋อเอาเอาแต่แบบมันไปขอยืมแบบ
เออเอาแบบให้มาทำแบบ นี่สารคามเขาจ่ายตังค์ละดูเขามันเนี่ยตั้งนี่นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เมื่อมันจะไปอยู่อะไรแล่นี่เวลาวิ่งไปนี่แงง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 เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนี่มันหอก
อันนี้เราไม่ได้ไป
มันรวมสักพักหนึ่ง
เราไม่ได้ไปโจมตีเขานะแต่ว่าพูดความจริงให้ฟังเนาะ
เออ นี่สักพักเออเป็นอย่างนี้แหละ เราก็มาแก้ใหม่อันนี้ก็หลุดหมดแล้วเออ เออรวมคลอกแคลกคลอกแคลก
คันนี้มันหลายปีแล้วครับ
นี่ นี่ ไม่อยู่แล้ว วิ่งวิ่งไปนี่หลุดหาย ไหม เราก็มาทำใหม่ให้มันแข็งแรงกันนั่นเองทำครอบ อย่างอื่นเหมือนเดิมหมดเราไม่ได้ไปยุ่งหรอก ขี้เกียจยุ่ง
เดี๋ยวคอยดูยันมาเนาะยันมาก็ทำได้นะป๋าเนาะ
ได้ทุกยี่ห้อ
อันนี้เสร็จแล้วครับตัวนี้เสร็จแล้ว
พร้อมใช้งานละ
อันนี้ก็ roller มันจะเป็นแบบ แบบอยู่ข้างในมันกด กดหน้าเต็มมันไม่ได้กดแบบแบบแบบเดิมมัน
เออมันครอบมันกดน้ำหนักมันลงกลางไหม
มันครอบ นี่ก็ตั้งแบบรถใหญ่ครับ
เออเออนี่ก็ตั้งเหมือนรถใหญ่เนี่ยตั้งไปไปทำชุด
เวลานั้นก็ ตั้งง่ายนะผมว่าแบบนี้ง่ายกว่า
นะ อ้าวไปยกชุดอย่างเงี้ยมันไม่อย่างเงี้ย
มันไม่แกร่ง
เออเพราะว่ามันง่ามมันคู่เนาะ ก็ได้
มันกดลงที่เดียวครับ
นี่ลูกปืนสี่ตับ ใส่ข้างละสอง
สองเป็นสี่
อ่าอาจารย์บีนะอ่า
จะ ใส่แปดตับก็ได้
แปดตับได้ครับหกตับได้มีเงินซื้อไหมล่ะลูกปืน
ขอแต่มีงบมา คุยกันได้ครับ
เออ เนี่ยอัดจารบีเนาะบางคนหาว่าอัดจารบีตรงไหนตรงนั้นโอ้จะไปยากอะไรทำอย่างนี้ได้หมดแล้วอัดจารบีหนึ่งอัดตรงไหนก็ได้
กระจอกนะแค่นี้
ขยันอัดแม่งก็นั่นแหละ
อันนี้เหลือแต่เก็บสีครับเก็บสีนิดหน่อย
เกียรอัดอ่ะ นี่นี่ ตั้ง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 อันขาดเลยก็ได้นี่ โอ้ ของมันเนี่ยไง
เล็กๆเองเนาะ
เล็กๆนี่ ขันยาก ตรงนี้เกลียวใหญ่ไงก็ปืดปืดปืดเนี่ยรถใหญ่ ตัวนิ้วครึ่งนะ เออไม่ใช่หนึ่งนิ้วนะเอานิ้วครึ่งนะเออนิ้วครึ่ง
อืม นิ้วครึ่ง ความสูงอะไรเท่าเดิมนะป๋า
เท่าเดิมเท่าเดิม ก็ดี
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มัน
นี่ระยะนี่ก็เดิมมัน คุย
ถ้าเราสูงขึ้นกว่านี้สักนิ้วสองนิ้วได้ไหม
ได้มันต้องเปลี่ยนสายพานไง
แต่มันมันต้องมันต้อง
เออระยะสายพานมันไม่ได้
มันต้องเปลี่ยนใหม่นะ
มันต้องไปทำอีกเลยขี้เกียจทำ
เอาเดิมๆเขาก็ทำมาดีแล้ว
เอาอย่างนี้แหละ มันก็เกี่ยวได้อยู่คูโบต้ามันก็เกี่ยวดีเลย
อืม
มันมันเสียแค่ไอ้ข้างล่างนี่หน่อยเดียวกันนั่นเองเราก็มาปรับ
ครับ
ว่าใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่ารถขี้เหร่นะ อย่าว่า นี่นะคูโบต้านะแต่งดีๆไปได้มากกว่ารถใหญ่อีกนะ
ครับผมว่ามันดีวิ่งดีกว่า
ไอ้ได้น้อยได้มากก็เหลือไอ้ตรงนับเงินแข่งกันนี่แหละเออ
อะไรมันมันต่างกันเนาะ
ซื้อใส่เลย
เรื่องราคานี่ รถใหญ่กว่าจะมาทำอะไรกว่าจะมาโอ
โอ้้ยลูกปืนแตกอันหนึ่งต้องมารุมกลึงอัดออกเองไม่ได้
งานเข้า
คูโบต้านี่ซื้อไปตีปัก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 ใส่ขึ้นวิ่งได้แล้ว
ครับช่วงล่าง
ง่ายเลย อย่างผมว่าเอาคูโบต้าแล้วง่าย
ใครสนใจก็ ติดต่อร้านประเสริฐได้ครับนี่เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้นี่
ครับ ครับเอาเบอร์โทรโทรทีมพุทธซิ่งเลย ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าแปด
เก้าแปด
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ได้โอเคครับ
เพราะว่าแกไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่หรอก
ช่วงนี้เมียไม่ค่อยอยู่ด้วย
เมียไม่อยู่
<laughs>
<laughs> เจ๊ไม่อยู่ด้วยอยู่คนเดียวโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ครับอันนี้มันต้องทำอันนี้ด้วยนี่ไงมันเบี้ยวนะโซ่
อ๋อ
เราทำ เราต้องให้เจ้าของเขามาช่วยถอด ไม่ค่อยมีเวลาถอดไงช่าง
รถบ้านไหนนี่ป๋า
บ้าน โคเครือบ้านบุไง
อ๋อ
อยู่พนมรุ้งในอยู่ใกล้ๆ
อยู่ใกล้
จะดีให้แกมาช่วยถอดด้วยแกจะได้รู้ เออ
ๆอันนี้มันพวกปากพวกนี้ยังเดิมๆอยู่เนาะคอสปงสปริงยังไม่มีเลย
เดิม เดิมเดิมยังไม่ได้ทำอะไรแกไม่ทำอะไรหรอกนี่ทำตูดให้เนี่ย ไม่คิดตังค์หรอก นี่
อืม
เอามาเปลี่ยนแท็กเปลี่ยนนั้นเลยทำตูดให้อีกเอ
แถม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 
อ
อันนี้แถมให้ครับ
แถมอีกยกยกตู้ให้อีก
สองนิ้ว
เออยกฝาให้อีก อืม
แถมแถม
เออเรือนี่นี่เห็นเห็นเห็นนู่นเลยอยากได้แล้วเนี่ย
นั่นแหละ
เอออยากได้แล้วเนี่ย เลด <laughs> เดี๋ยวจัดเลดเงาให้เลย จัดเลดเงาให้เลยทำง่ายนี่มันทำนี่
สนใจ
ก็มันล็อกตรงนี้
อ่ารีบมาจองคิวครับตอนนี้คิวน่าจะเยอะแล้วครับ
โอ้
เพราะว่ามันใกล้จะหน้าเกี่ยวแล้วเนาะ
อันนี้ตัดไว้สิบชุดแล้ว
สิบชุด
สิบอันได้สบาย
อืม
เพราะว่าเราทำไว้เลยไงเวลามาใส่สองวันเสร็จ
ก็เอารถมาสองวัน
สองวันเสร็จ
วันที่สามรับกลับบ้านได้เลยเนาะ
ครับวันที่สามรับกลับบ้านได้เลย
มีบริการส่งครับรับส่งถ้าไม่ไกลเกิน
อืมทั่วประเทศไทย
สองร้อยสามร้อยโลเนาะ
ครับวิ่งได้ทั่วประเทศไทย
วิ่งได้ทั่วประเทศไทย
อืม
โอเคครับผมคลิปนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับผม